คนเพิ่งตกงานต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ม33เรารักกันหรือลงทะเบียนเราชนะกันแน่ เช็คได้ที่นี่
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับใครที่เพิ่งตกงานนะครับต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์อะไรกันแน่ระหว่างโครงการเราชนะหรือโครงการม33เรารักกันนะครับต้องรู้นะครับต้องเช็คต้องลงทะเบียนให้ถูกนะครับ หลังจากเว็บไซต์นะครับ www.m33raorakkan.com เปิดให้มีผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่คาดว่าน่าจะมีประมาณ 9 ล้านกว่าคนนั้นลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการไปเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2514 จนวันแรกของการเปิดลงทะเบียนณเวลา 19 นาฬิกานะครับมีผู้ลงทะเบียนประมาณ 6 ล้านกว่าคนซึ่งมีผู้ประกันตนมาตรา 33 บางรายนะครับอาจเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ของผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ม33 เรารักกันว่าหากกรณีนะครับที่เพิ่งตกงานแล้วจะต้องเข้าร่วมโครงการไหนของรัฐบาลเพื่อขอรับสิทธิ์เยียวยานะครับวันนี้ก็ได้ข้อสรุปออกมาเป็น2กรณีง่ายๆดังนี้ครับ สำหรับใครนะครับที่ออกจากงานก่อนวันที่ 19 นะครับอันนี้เน้นนะครับใครที่ออกจากงานก่อนวันที่ 19 มกราคมนะครับผมกลุ่มนี้ต้องไปขึ้นทะเบียนกับโครงการเราชนะขอรับสิทธิ์ 7,000 บาทนะครับเพราะไม่ได้อยู่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารทั้ง 3 แห่งนะครับเป็นธนาคารแห่งรัฐนะครับของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินนะครับธนาคารธกส.หมดเขตวันที่ 5 มีนาคม 2564 นี้นะครับสำหรับ ใครที่ออกงานก่อนวันที่ 19 นะครับก็ไปลงทะเบียนนะครับโครงการเราชนะได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ออกงานหรือตกงานหลังจากวันที่ 19 มกราคม 2514 นะครับก็ยังถืออยู่ว่าในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะครับก็เข้าหลักเกณฑ์ตามโครงการม33 เรารักกันนะครับที่มีสิทธิ์ลงทะเบียน www.m33raorakkan.com เพื่อขอรับสิทธิ์เยียวยา 4,000 บาทได้นะครับ ท่านก็สามารถไปลงทะเบียนนะครับที่เว็บไซต์ www.m33 เรารักกันนะครับตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 7 มีนาคม 2514 นะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกานะครับลงให้ถูกนะครับว่าเราจะต้องลงในส่วนของโครงการไหนนะครับเช็ควันเวลาที่เราออกจากงานให้ดีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นท่านจะอดนะครับได้รับเงินเยียวยาตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ